ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe ช่องที่พารถแห่งอนาคตมาอยู่ตรงหน้าคุณ วันนี้เราจะพาคุณมาชมเจาะลึกแบบ Exclusive กับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า สีขาวที่มาในสไตล์ SUV Crossover ขนาดกระทัดรัดดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีอัจฉริยะและตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของคนไทยทั้งในเมืองและต่างจังหวัด เริ่มจากภายนอกก่อนเลย รุ่นนี้ดูพรีเมียมและสปอร์ตมากกว่าเดิม สีขาวเงาวับช่วยให้ดูสะอาดเรียบหรูและเข้ากับแสงแดดเมืองไทยได้อย่างลงตัว กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมแถบโครเมียมผสม Piano Black ทำให้ดูหรูหราไม่ซ้ำใครไฟหน้าแบบเลดที่บางเฉียบพร้อม Daytime Running Light ที่พาดยาวไปยังบังโคลนด้านข้างให้ความรู้สึกดูล้ำยุค ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวหลังคาแบบลอยตัว และล้อแม็กดีไซน์ใหม่แบบ multi-spoke ที่ทั้งสวยและช่วยลดแรงต้านลม ด้านท้ายรถก็ได้รับการออกแบบใหม่เช่นกัน ไฟท้ายเลดเต็มระบบเชื่อมต่อกันด้วยเส้นแสงดูทันสมัย สปอยเลอร์ด้านบนและกันชนท้ายสีเงินยิ่งเพิ่มความสปอร์ต บ่งบอกถึงตัวตนของ Corolla Cross ใหม่ได้อย่างชัดเจน เปิดเข้ามาด้านในคุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่ออกแบบมาอย่างมินิมอลและล้ำสมัย วัสดุแบบ soft touch ทั้งคันพร้อมเบาะหนังสีขาวพรีเมียมที่นั่งสบายและเย็นด้วยระบบระบายอากาศ แดชบอร์ดด้านหน้าออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบชาร์จไร้สายแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone และไฟ Ambient Lighting ก็มีครบ ในเรื่องการใช้งาน Corolla Cross รุ่นนี้ก็ยังคงตอบโจทย์มีช่องเก็บของรอบคันช่องวางขวดน้ำช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี-C ที่นั่งหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ จะซื้อของเข้าบ้านหรือเดินทางไกลไปเชียงใหม่ ภูเก็ตก็เอาอยู่หมด เครื่องยนต์รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินและไฮบริด โดยเฉพาะเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งจุดแปด แอล ที่ประหยัดน้ำมันมากรองรับ อี วี โหมดขณะขับช้าในเมืองทำให้เหมาะมากสำหรับสภาพการจราจรของกรุงเทพมหานคร ขับนุ่มนวลด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮ ด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ประกอบด้วยระบบเตือนการชน เตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Blind Spot Monitor Rear Cross Traffic Alert และไฟสูงอัตโนมัติรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันอีกด้วย ช่วงล่างของรถก็ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับถนนเมืองไทยมากขึ้น ไม่ว่าจะเจอหลุมร่องหรือเนินก็ยังนุ่มนวลห้องโดยสารเงียบด้วยกระจกเก็บเสียงและฉนวนกันเสียงรอบคัน ทำให้ขับแล้วผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น สำหรับสายเทคโนโลยี Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ยังรองรับ Toyota Connected Services ผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถตรวจสอบสถานะรถ สตาร์ทรถจากระยะไกลดูตำแหน่งและตั้งค่าการแจ้งเตือนได้รองรับเมนูภาษาไทยเต็มระบบ สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า สีขาวคันนี้ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่คือประสบการณ์ใหม่ที่ทั้งหรู ปลอดภัยและล้ำสมัยเหมาะกับทุกคนที่กำลังมองหา SUV สำหรับชีวิตยุคใหม่ในเมืองไทยใช้งานทุกวันก็ได้ขับไปเที่ยวก็ดีมีครบทุกฟีเจอร์ที่คุณต้องการ หากคุณชอบคอนเทนต์รีวิวรถแห่งอนาคต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Vibe แล้วพบกันในรีวิวรถรุ่นใหม่ถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขีดขีดขีด หากต้องการหัวข้อวิดีโอแบบดึงดูด คำอธิบาย YouTube หรือ แฮชแท็กพร้อมแท็ก เอส อี โอ สำหรับการโปรโมทวิดีโอก็บอกได้เลยครับ